เจอคนพูดบ่อยมากเลยนะคะ ว่าแบบมึงเนี่ยสวยนะ ดูดี แต่ถ้าขาวหน่อยเนี่ย จะสวยมากกว่านี้เลยทำไมวะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานทำไป10 นาที
คัน
ไม่ทัน มันเพิ่มได้ไหมมันนานกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
จริงๆแล้วทำได้12-13 นาทีแต่ว่ากลัวมันจะคันนะคะ
อาการคันนี่คือมันอันตรายไหมคะ
ไม่ค่ะก็เหมือนกับว่าเรากินส้มตำวันนี้เรากิน1 เม็ดแต่ว่าอยู่ดีๆกิน5 เม็ดท้องเสีย
มันก็จะเผ็ด
มันก็เผ็ดแล้วก็ท้องเสีย
Thank you.
Thank you ค่ะ Have a nice day ค่ะ Color Maximizer จะแนะนำให้เฉพาะคนที่แบบสีผิวออกช้า แล้วต้องการแบบไวๆอ่ะ เหมือนกับตัวนี้มันเป็นการ increase โปะไปตรงที่มันขาวก่อนแล้วก็ทา develop ทับ มันก็จะสีมันก็จะเร่งเท่าๆกันในเวลาใกล้เคียงกัน ตัวนี้มันเป็นการทำให้สีผิวแทนค่ะ
แล้วตัวเนี้ยมันต่างกับตัวนี้ยังไง คือตัวนี้ทำให้เร็วกว่าเหรอคะ
ใช่แล้วก็มันจะทำให้สีผิวตรงนั้น
แล้วทำไมเราถึงไม่ทาตัวนี้ทั้งตัวเลยล่ะ ในเมื่อมันเร็วอะ
เพราะตัวนี้เขาไม่มี ส่วนผสมที่ทำให้สีผิวเข้ม ตัวนี้เป็นการแค่กระตุ้นของตัวครีมให้สีผิวตกทนนาน
อ๋อ คือมันต้องทำงานร่วมกันนั่นเอง
ถูกต้อง
เข้าใจแล้ว ทั้งสองตัวนี้ตาทาไปออกแดดก็ได้ แต่แค่ต้องทา sunblock
ได้แต่ต้องทา sunscreen ถูกต้องถูกต้องค่ะ
โอเค คนเยอะมากร้านนี้ คนเข้าตลอดตลอด มีคนเดินเข้าเดินออกตลอด พนักงานไม่เคยได้ว่างเลยค่ะ รอก่อนเนอะ ค่ะ จะบอกว่าแต่ก่อนในตาก็ขาวมาก ก็ฉีดกูต้ามาแล้ว ทั้งกินทั้งฉีดทั้งทา
ค่ะเพราะแรกเราไม่มีปัญหาอะไรพอเราฉีดมากขึ้นมากขึ้นมันจะเหมือนแบบว่าเริ่มเป็นแบบป่วยเหมือนปวดกระดูกบ่าเหมือนไม่สบายตัวร้อนพอหลังจากฉีดเสร็จอะเราสั่นอย่างเงี้ย
จริงเหรอ หรอ
ค่ะแล้วก็ยังฉีดอีกนะ
แล้วมันเป็นเพราะการฉีด
ใช่ตอนนั้นขึ้นมันคล้ายๆเหมือนหมอกระเป๋าอะที่ได้ฉีดอะใช่แล้ว
โอ้หรอ แต่เราเข้าใจในแบบยุคนึงสมัยหนึ่งเนี่ยว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอ่ะเขาสวยกันเราก็อยากสวยใช่ไหม
ใช่ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วสอง
ใช่ แล้วก็เมื่อประมาณแบบ2 ปีที่แล้ว